สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับเทศกาลวันสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขตลอดปี 2567 นะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับเป็นวันทำงานวันแรกนะฮะวันนี้ผมได้เดินทางมาที่ตำบลวังหินนะครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งผมได้พาท่านผู้ชมมาดูที่ดินโฉนดครุฑแดงครับถือว่าเป็นที่ดินแปลงใหญ่บนเนื้อที่ 48 ไร่ 92 ตารางวานะครับถือว่าอยู่ในหมู่บ้านนะฮะแล้วเสนอขายนะครับในราคาไร่ละ 100,000 บาทที่ดินแปลงนี้นะครับความพิเศษความน่าติดตามของเขาก็คือที่ดินนะครับมีลักษณะโฉนดที่สวยนะครับติดสาธารณะด้วยกันทั้งหมด 3 ด้านติดหน้าแปลงเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตมีความยาวถึง 200 เมตรติดเหมืองน้ำสาธารณะถึง 600 เมตรครับท่านผู้ชมแล้วก็ลงมาจากถนนเส้นอุทัยธานีวัดสิงห์นะครับลงมาเนี่ยจะเป็นเส้น 3213 เข้ามาเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับน้ำประปาไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่นะครับอยากจะ เก็บกินค่าเช่าก็ดีนะครับเพราะว่าที่ดินของเราในวันนี้นะครับได้ค่าเช่าต่อปีนะครับถ้าทำอ้อยเนี่ยได้ปีละต่อไร่นะครับ 2,000 บาทถือว่าเป็นราคาที่สูงและคุ้มค่ากับการลงทุนเป็นอย่างมากนะครับกับที่ดินเนื้อที่ 48 ไร่แล้วก็ในราคาที่ไม่แพงนะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปชมภาพมุมสูงสำหรับแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้ก่อนที่เราจะไปดูนะครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งผมก็จะมีรีวิวที่ดินสวยๆนะครับของจังหวัดนะฮะหรือว่าเป็นจังหวัดใกล้เคียงก็ดีนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่างต่อเนื่องเอาละครับเราไปชมภาพมุมสูงกันก่อน
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆ วิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
ท่านผู้ชมครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะฮะก็ต้องบอกว่ามีรูปแปลงที่สวยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าติดสาธารณะด้วยกันทั้งหมด3ด้านนะครับในส่วนของตอนนี้นะฮะผมยืนอยู่บนถนนหรือว่าถนนคอนกรีตนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นบริเวณทางด้านหน้านะครับก็จะหันหน้าไปในส่วนของทางด้านของทิศใต้นะครับซึ่งตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะอยู่ที่200 เมตรเราจะเริ่มจากมุมทางด้านซ้ายนะครับตรงนี้ ตรงที่ลูกศรปักอยู่ในณขณะนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนทางด้านของทิศตะวันตกซึ่งตลอดแนวความยาวนะครับยาวไปจนถึงทางด้านหลังเนี่ยจะอยู่ที่420 เมตรนะครับ ก็จะยาวไปจนถึงทางด้านหลังนะ ทางด้านท้ายนะครับก็จะมีในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะนะครับที่อยู่ทางด้านของทิศเหนือนะครับซึ่งก็ตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่180 เมตรนะครับซึ่งเราก็จะมองเห็น เป็นวิวเขานะครับซึ่งตรงนี้เขาก็จะเรียกกันว่าเขาวงนะฮะ บริเวณทางด้านของทิศเหนือนะครับที่ติดกับเหมืองน้ำสาธารณะนะฮะก็จะมีสระตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็มีในส่วนของน้ำนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าทางด้านท้ายเนี่ยเราดึงน้ำนะครับเข้ามา ที่จะทำการเกษตรนะครับตามณปัจจุบันอันนี้เราถ่ายทำกันในตามสภาพของจริงนะครับตามภาพจริงนะฮะก็จะมองเห็นวิวเขาวงนะครับที่อยู่ทางด้านในจอของท่านผู้ชมนะครับแล้วก็จะอยู่ทางด้านของ ทางถนนลาดยางนะครับเส้น 3213 นะครับอุทัยธานีวัดสิงห์นะฮะหรือว่าที่จะวิ่งไปในส่วนของเขาตะภาพออกถนนหมายเลข 333 ก็ได้นะครับ เรามาตามต่อนะฮะในทางด้านของทิศตะวันออกนะครับซึ่งก็จะเป็นเหมืองน้ำสาธารณะนะครับก็ตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่600 เมตรนะครับก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพมุมสูงและภาพประกอบในตอนนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับขอบเขตแปลงที่ดินกันก่อน ตามสภาพนะครับก็ต้องบอกว่าพื้นที่โซนนี้นะฮะก็จะเป็นพื้นที่การเกษตรนะครับไม่ว่าจะ ปลูกข้าวก็ได้นะครับทำอ้อยก็ดีนะฮะแต่ที่ผมได้ข้อมูลมานะครับก็ต้องบอกว่าตามสภาพในพื้นที่หรือว่าในแปลงที่ดินเนี่ยนะฮะก็จะเป็นในส่วนของต้นไร่อ้อยนะฮะก็สามารถเก็บกินค่าเช่าได้นะครับถือว่าได้ค่าเช่าที่สูงเลยนะครับในราคาไร่ละ 2,000 บาทนะครับต่อ1ไร่นะฮะ1ไร่นะฮะต่อ1ปีนะครับ เนื้อที่ 48 ไร่ 92 ตารางวาครับท่านผู้ชมได้ค่าเช่าที่สูงเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่แล้วอยากจะซื้อที่ดินนะครับเพื่อเก็บ กินค่าเช่านะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่เหมาะเพราะว่านะครับที่ดินน่ะนะฮะติดทางสาธารณะเป็นถนนคอนกรีตนะครับสำหรับผมเนี่ยถือว่าอยู่ในหมู่บ้านนะครับรวมไปถึงน้ำประปาไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับห่างจากในส่วนของอบต.วังหินนะครับอยู่ที่ 8 กิโลเมตร ห่างจากถนนหมายเลข 333 นะครับจะอยู่ที่ 8 กิโลนะครับหรือว่าเราจะวิ่งกลับไปที่ตัวห้างเทสโก้โลตัสอำเภอหนองฉางนะครับก็จะอยู่ที่ 18 กิโลนะฮะห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับจะอยู่ที่ 40 กิโลเมตรนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นในส่วนของวิวภูเขานะครับซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าเขาช่องลมนะครับซึ่งผมก็เคยได้รีวิวที่ดินนะครับพื้นที่โซนนี้ไปหลายแปลงอยู่พอสมควรนะครับท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นในส่วนของวิวทิวทัศน์ไปบ้างแล้วนะครับก็ที่ดินแปลงนี้นะฮะก็ยังมีในส่วนของวิวภูเขาผมชอบนะครับลักษณะของดินนะฮะก็จะออกเป็นดินร่วนปนทรายแต่ซึ่งดินเนี่ยจะมีลักษณะค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับกับพื้นที่โซนนี้นิยมที่จะทำการเกษตรนะฮะหรือว่าจะ ทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นฟาร์มวัวนะฮะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับกับพื้นที่แปลงนี้นะฮะ ห่างจากกรุงเทพนะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับเราก็เดินทางมาเนี่ยโดยประมาณ230 กิโลนะครับก็ถือว่าเป็นทางที่ไปง่ายมาง่ายนะครับไม่ว่าท่านผู้ชมจะออกมาจากตัวบางบัวทองบางใหญ่นะครับแล้วก็วิ่งมาที่จังหวัดสุพรรณนะครับเข้าจังหวัดชัยนาทก็สามารถที่จะตัดตรงเข้ามาในส่วนของอำเภอวัดสิงห์ได้นะครับก็ถือว่าการไปมาเนี่ยถ้าไปไม่ถูกมาไม่ถูกนะครับก็โทรสอบถามกันได้นะครับหรือว่าต้องการในส่วนของภาพมุมสูงแนวขอบเขตนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่าง เดี๋ยวเราจะนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นในส่วนสภาพของที่ดินนะครับว่าเป็นไร่อ้อยนะครับซึ่งผมสอบถามมาได้ข้อมูลว่า นะครับว่า แปลงนี้นะครับทำอ้อยออกมาได้ ต้องบอกว่าได้น้ำหนักดีนะครับแล้วก็อ้อยที่มีคุณภาพได้ราคาสูงนะฮะ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาที่ดินสักแปลงหนึ่งนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับว่าที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่ มีความโดดเด่นนะครับ หรือว่าความสวยงามนะครับของลักษณะของโฉนดนะฮะ เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการ ซื้อนะครับหรือว่าต้องการขุดสระถมดินนะครับ อันนี้ขอเข้าสู่ในช่วงโฆษณาขายของสักนิดหนึ่งนะครับ ผมก็มีในส่วนของบริการหลังการขายนะครับ ไม่ว่าจะขุดสระถมดินทำโคกหนองนานะครับ ขุดคลองไส้ไก่ยกล่อง ตรงนี้เรามีบริการหลังการขายนะครับ ซึ่งจากภาพตรงนี้นะฮะเนี่ยท่านผู้ชมมุมเนี้ย จะเป็นในส่วนของหมู่บ้านนะครับ หรือว่าแหล่งชุมชนถือว่าขนาดใหญ่นะผมก็จะใช้ในส่วนของภาพมุมสูงประกอบการรีวิวไปด้วยนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นได้เกิดความเข้าใจนะครับ ให้รายละเอียดกับท่านผู้ชมได้มากขึ้นนะครับ เอาละถือว่าครบถ้วนนะครับ ถ้าใครอยากจะเห็นนะครับ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับ ลองมาเยี่ยมมาชมมาดูที่ดินด้วยตัวของท่านเองนะครับ ผมยินดีต้อนรับในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ